สวัสดีครับเพื่อนๆครับที่เห็นเนี่ยก็เป็นต้นทุเรียนอายุ ห้า ปี ที่ใช้ดินก้นบ่อยกโคกปลูกโดยที่ไม่ได้ปรับปรุงดิน ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์หรือเพิ่มปูนไปก่อนนะครับ พอเราปลูกไป ห้า ปีเนี่ยภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือ ต้นมันโตไม่ดีครับ ถ้าเกิดเทียบกับต้นที่โตดีเนี่ยมันต้องโตมากกว่านี้ประมาณ สอง เท่า อันนี้ต้นจะมีลักษณะของการแคะแกนดูที่ใบนะครับ ใบก็จะ ไม่ใหญ่เท่าที่ควร แปลงนี้มีการใส่ปุ๋ยเคมีเป็นระยะระยะ แต่ก็ไม่ได้ใส่มากนะครับ เนื่องจากเรารู้แล้วว่าถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยมากมันก็เปลือง เนื่องจาก พืชเนี่ยมันโตมันก็ถูกจำกัดด้วยดิน ว่าดินเนี่ยเขาช่วยให้พืชโตได้ขนาดไหน เอาละผ่านไป ห้า ปีแล้วเห็นสภาพต้นแล้วเดี๋ยวเรามาดู ดินที่ เราใช้ปลูกหน่อยนึง ว่าผ่านไป ห้า ปีโครงสร้างดินมันจะเป็นยังไง นี่ครับ เมื่อเช้านี้ พยายามมาลองขุดดินดู ปรากฏว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการปลูกมันเทศปลูกถั่วลิสงปลูกผักปลูกพริก รอบๆทรงพุ่มนะครับมีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกบำรุงดิน บ้างเป็นระยะระยะแต่ไม่ได้เน้นมากสิ่งที่เพื่อนๆเห็นก็คือว่าส่วนที่เป็นชั้นหน้าดินเนี่ยดูดีขึ้นมาหน่อยนึง นี่นะครับถ้าเราดูเนี่ยที่นี่นะครับเวลาเราตัดหญ้าเนี่ยเราจะ ปล่อยให้เศษหญ้ามันคุมหน้าดินเสร็จแล้วก็ถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์กลายมาเป็นอินทรีย์วัตถุ เติมให้กับดิน แต่แค่เราขุดลงไปนิดนึงเนี่ยเล็บจิกลงไปก็เห็นแล้วว่า มันเกือบจะเจอดินเดิมเลย พี่ยามก็เลยไปเอาพลั่วมาขุดไปปรากฏว่าพอขุดไปเนี่ยสภาพดินยังเป็นดินเหนียวก้นบ่อ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูคลิปของชาวสวนคนอื่นหรือว่าของคนที่เขาบอกว่าปุ๋ยใส่แล้วมันโตดีอะไรดีเนี่ย ทางดีเราควรจะดูด้วยว่าเขาอะ ปลูกด้วยดินแบบไหนเขามีการปรับปรุงบำรุงดินยังไง เพราะว่าถ้าเกิดดินเรามันไม่มีคุณสมบัติที่เอื้อต่อการเติบโตของพืชต่อให้เราใส่ปุ๋ยสูตรเดียวกับเขามันก็ไม่มีทางจะโตแบบนั้นนะครับเนื่องจากดินเนี่ยมันทึบดินมันแน่นดินมันเป็นดินเหนียวดินมันมีอินทรีย์วัตถุต่ำ เราใส่ปุ๋ยลงไปมันก็ไม่สามารถที่จะดูดซับอิออนประจุของปุ๋ยและปล่อยให้กระรากได้ที่สำคัญดินเหนียวดินละเอียดอุ้มน้ำดี รากเอาแรงไหนไปใช้ไปเติบโตแล้วครับดินทึบ อากาศที่รากจะใช้ในการหายใจก็น้อยผลลัพธ์ก็คือรากเนี่ยเติบโตไม่ดีสิ่งที่เราเห็นก็คือต้นมันก็โตไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย จากการที่พยายามเดินดูวันนี้ก็ได้แนวคิดว่า ถ้าเพื่อนชาวสวนจะปลูก ไม้ผล ไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนมังคุดลองกองอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ควรจะทำก็คือ ดินนะครับ ปรับปรุงดินให้ดีตั้งแต่วันแรก เพราะว่าหลังจากที่เราปลูกไม้ผลขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะไม่พรวนดินทั้งแปลงพรวนดินทั้งโคน หรือจะไปพลิกดินน่ะ มันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนี่พยายามขุดไป ห้าตำแหน่งนะ รอบๆลักษณะดิน ยังมีโครงสร้างเหมือนเดิมเลย ส่วนคุณภาพทางเคมีขุดดินไปตรวจแล้ว ค่า พี เอช สี่จุดหก ความสมบูรณ์ของอินทรีย์วัตถุ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำมาก และ ฟอสฟอรัสสูง เนื่องจากช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย การใส่ปุ๋ยเนี่ย บางทีเราไม่ได้ยึดตามค่าวิเคราะห์ดิน เราก็ซื้อปุ๋ยที่มันมีส่วนของฟอสฟอรัสมาใส่เยอะขึ้น ผลลัพธ์ก็คือฟอสฟอรัสเกิน เราก็เหมือนซื้อปุ๋ยมาถมดินไว้เลยนั่นแหละ ต้นไม้ไม่ได้กินหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยหลักการการ เตรียมการเพาะปลูกพืชนะครับ เรื่องของดินเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย โหนี่แทนที่พยายามจะเอาดินร่วนๆดินร่วนซุยไปปลูกต้นไม้ดีๆ ปรากฏว่านี่เอาไปปั้นเป็นลูกกระสุนลูกหนังกระติกกลมๆอ่ะใช่ไหมเด็กๆเคยเล่นไหมเอาไปยิงนกได้เลยนะดู ดินมันขนาดนี้ครับ เป็นดินที่มีคุณสมบัติไม่เหมาะที่จะปลูกพืชนะครับ ดินที่มีคุณภาพต่ำต้องปรับปรุงบำรุงดินก่อน ถ้าเราไม่ปรับปรุงดินสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือต้นไม้ของเราก็จะอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้ครับ โตไม่ดี ใบไม่สวย ทรงพุ่ม โตขึ้นมาก็ดูทรงไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเรื่องของดินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับแรกเลยในการปลูกพืช ไม่ใช่สำคัญเป็นอันดับสองอันดับสามนะ สำคัญเป็นอันดับแรกเลยที่เราจะต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินให้พร้อมก่อนที่จะลงปลูกพืช ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ พี่ยามก็จะเก็บเอาประสบการณ์นี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเพื่อให้เราสามารถที่จะนำไปปรับใช้ไปปรับปรุงการปลูกพืชของเรานะครับ สวัสดีครับ